เก่งมากเลย
เก่งมาก
ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ จริงค่ะแบบว้าวเต้นว้าว
มึงเชียร์มวยปะเนี่ย
เต้นเก่งมากค่ะพี่พี่
เพลงแรกที่แพรเปิดให้ดูตั้งแต่ตอนนั้นเออก็ดูขึ้นมาโตแบบพ่อภูมิใจในตัวลูก
ภูมิใจในตัวลูก
วันนี้นะคะก็เลิกงามยามดีแบบสุดๆเลยค่ะเพราะว่าเราอ่ะจะมาลากพี่ๆเป็นติ่งกันอีกรอบนะคะโดยเรานะคะจะมา reaction เออคือมันไม่ใช่ reaction ธรรมดาค่ะพี่
เฮ้ยมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงนี่ไงจะมาเล่าให้ฟังอ่า
อ๋อ
พี่บอสเนี่ยรู้จัก NCTDREAM อยู่แล้ว
รู้จักครับรู้จัก
ก่อนที่จะมี NCTDREAM เนี่ยมันมี NCT Unit Unit หนึ่งซึ่งแบบเป็นแบบจุดเริ่มต้นของจักรวาล NCT ทั้งหมด
อ่าก็คือเป็น NCT Wake Up ก่อน
Wake up ตื่นอุ้ยภาษาอังกฤษเอ้ยอย่างนี้
เออเออ สีเหลือง
นั่นแหละคือหนูก็เคยพูดไปแล้วใช่ปะคะว่าจักรวาล NCT มันยิ่งใหญ่มากมันแยกไปหลาย unit ซึ่ง unit unit เนี้ยค่ะคือเป็น unit เปิดจักรวาล unit แรกเพลงแรกเพลงเดบิวต์แรกเลยซึ่งหลังจากเดบิวต์เนี่ยที่เขาเดบิวต์ไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมาประมาณเจ็ดปีแต่
ตรงไหนเขาเดบิวต์ตรงนี้เหรอ
แล้วเขาเนี่ยก็ไม่ได้มีการรวมตัวออกเพลงใหม่ใน unit นี้เลยซึ่งเพลงแรกก็คือเพลงอะไรคะพี่เบ
Seven Sense
ใช่ชื่อเพลง
อ่าคุณคุณละคุณคุณสัมผัสที่เจ็ด
สัมผัสที่
ใช่ประมาณนั้นก็เนี่ยแหละเราจะมาดูอันนี้กันเป็นแบบว่าการ comeback ครั้งแบบประวัติศาสตร์แล้วก็การรอคอยมากๆของ NCTzen นะคะก็คือการ comeback ของ เอ็น ซี ทียู
อ่า เอ็น ซีที ยู
ใช่
เราแล้วมันแบบมันมันมันจำกัดป่ะว่ามันต้องมีแค่ห้าคนหรืออะไรเงี้ย
คือปกติ NCTU ของใน NCT เนี่ยมันจะ feel ประมาณว่าคิดอะไรไม่ออกก็ใส่ NCTU ไปอย่างเงี้ยค่ะมันคือจะเป็น unit ที่ไม่ได้ fix member ขนาดนั้นมันก็จะแบบว่าคนนู้นคนนี้มากันแต่ NCTU ห้าคนนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็จะประกอบไปด้วยนั่นแหละค่ะแจยอนโดยองมาร์คแทยงแล้วก็เต็นซึ่งเต็นเนี่ยเป็นคนไทยด้วย
อืม อ่า เต้น
เต้นรู้จักป่ะเต้น
เต็น
รู้จักรู้จักชอบอยู่บ้านชอบเต้นอยู่คนเดียว
นั่นแหละ
ทุกคนก็รอคอย
รอคอยมากๆอ่ะ
รอคอยจริง
รอไหมรอไหม
รอค่ะคือแบบว่า unit เนี้ยห้าคนนี้คือเหมือนแบบเป็นคนที่เปิดจักรวาลนะเป็นคนรู้จัก NCT จริงๆแล้ว
ใช
อ
แบบ
่
ื
เขาไม่ได้
ม
reunion แบบห้าคนอย่างเงี้ยเลย
มานานมาก
อืม
ถือว่าเหมือนแบบเป็นการแบบรอฝนในหน้าแล้ง
โอ้โห
ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดู teaser กันก่อนซึ่ง teaser เนี่ยหนูก็ยังไม่เคยดูนะคะเอาดีๆ
ครับ
เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าเริ่มเลยอ่ะหนึ่งสองไปค่ะพี่เบนซ์
เหยียดแค่
แฟชั่นเขาเท่มากเลยอะ
เฮ้โอ้ยนายองผมว้ายมาค่ะคุณพี่จำได้ไหมเนี่ยพี่บอส
ไวทูเคมากเลยอ่ะ
หรอ
มาร์คมาร์ค
ในใน unit นี้มีจากดีมก็คือมาค่ะพี่บอส
อ่า
อ่า
พี่รู้จักเต็น
เป็น
เฮ้ย โอ้ย
เอ๊ะกูว่าดูไม่จบแล้วแหละ เอ็ม วี นี้ แขนน่าจะแดง
อ่า
อ๋อก็คือแล้วแล้วทำไมมาร์คมาอยู่ในนี้
เนี่ยแหละค่ะ คือมาร์กเนี่ยอยู่ในทุกๆ unit ของ NCT ก็ว่าได้เลย ซึ่งมาร์กเป็น member ห้าคนแรกใน NCT ที่เปิดจักรวาลด้วยเหมือนกัน นั่นแหละค่ะ แบบ
ก็คือเขาจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้อย่างนี้เหรอ
คือที่จริง member NCT เองอ่ะจะไปตรงไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามาร์กดันไปตรงไหนก็ได้เยอะมากๆ เนื่องจากด้วยศักยภาพด้วยหรือการที่แบบว่าเข้ากับเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้ทุก unit เนี่ยแทบจะมีมาร์กหมดเลยเดี๋ยวหนูจะได้มีโอกาสไปในแบบนี้ค่ะ สมมติพี่เป็นมาร์กไม่ไม่เอาดีกว่า สมมติ
ที่เป็น
สมมติมาร์กอยู่ตรงนี้ค่ะ
ที่เป็นเออ
แล้วหนูจะเป็นแบบนี้มาร์ก
อ่ะอันนี้มาร์ค
มาร์ค
ไม่ไม่เอาดีกว่า <laughs> นี่ค่ะสมมติมาร์กอยู่ตรงนี้แล้วหนูอยู่อย่างนี้เลย มาอ่ะประมาณนั้นอ่ะมาดู เอ็ม วี ที เอ็ม
เพลงนี้ชื่อว่า
Baggy Jeans ค่ะ
อ่ะ
ไปได้เลยค่ะพี่เบน
เลย
รูซีฟ
ว้าวไทยงค่ะวันนี้ชื่อไทยงนะ
ทยง
ไทยง
โอ้ยเท่อะ
เฮ้ย
บีทก็เท่อะบีทเพลงอะ
มาค่ะ ดุมดุมอ่ะพ่อ เท่มากอย่างเนี้ย
ยืนถึงก็ยืน
เกินไป
ถึงก็ยืน
เกินไปโอ๊ย
ถึงก็ยืน ว้าว น้องคนนี้น่ารักอ่ะน้องคนนี้อ่ะ
โดยองค่ะโดยองอยู่ในโดแจจองที่พี่พลอย
โดยอง
อ่
ชอบพูดค่ะ
อ๋อ
า
โดยอง
ว้า
ว้ายมาร์ค
ย
มาร์คมาร์ค เจ็ด
เท่มาก
โอ้ย ท่าเต้น โอ้ยท่อนนี้
เฮ้ยต้องไปฝึกแล้วว่ะ
ฝึกอะไร
หั่นท่อโรตีมั้งอะไรอ่ะ
เท่มากอ่ะมากอ่ะ
เออแต่เท่จริงว่ะ
ว้าวเต้นเก่งมาก เจยอนเจยอนเก่งมากเจยอนน่ารักมากเลยค่ะเจยอนหน้าเด็กมาก
มันจะจอง
เจยอนดีมากเลยเจยอนเต้นโฟลเวอร์นี่ค่ะโดยองค่ะโดยองโดยอง
เฮ้ย
เฮ้ยนี่
main main พี่เบ main พี่เบ
เมนเขา
เต้น
วิเตน
เต้น ยิงสนุกเก่งด้วย
ไม่เต้นเมื่อกี้เขายิงสนุกอยู่
เก่ง
เขาไม่ได้เต้น
เขาเต้นเขาเต้นเก่ง
อุ้ยแล้วท่อนยาวขึ้นมากค่ะ
เฮ้ยเป็น
หมายถึงท่อนร้อง
อ๋อ
ใช่
ท่อนร้องยาวมากเพราะว่าตอนเอ็มเอเพลงแรกเนี่ยท่อนมันน้อยอะค่ะ
อ๋อ เป็นอะไร
หูทองคำเวอร์
ขาดแล้วเสื้อกูขาดแล้ว
โอ้ยดีใจมาก
ตายตายตายเลยตายเลย
เออเออ
มันคือทรงอะไรนะ mullet ปะ
Bullet
อ่
mullet ปะ
มูเลตมูเลตเอออุ้ยนี่
า
ว้า
แต่ละ
เนี่ย
วว้าว
อีเบกิเบอุ้ยทำไมตัวหายไปแล้ว
เฮ้ย
ตัวหายไปแล้ว
หายตัวเกิดขึ้น
เหลือแต่กางเกงยีนไง
อุ้ยเท่มากเลยอ่ะ
เมื่อกี้ใช่ไหมมาร์ค
นั่นน่ะคือทรง baggy จี baggy jeans เนี่ย
มาร์คใช่อุ้ย
พี่เก่งอยู่แล้ว พี่ฝึกมาดี
มันคือทรงยังไงนะคะพี่พลอย baggy jeans
ทรงเมื่อกี้ที่มันเหลือแต่กางเกงอ่ะมันจะกองกองใหญ่ๆหน่อย
อ๋อ ว้า
เฮ้ย
ยว้ายหวานเจี๊ยบหวานกรุบหวานมาก
เฮ้ย โอ้ย ที่สุด
เก่งมากเลย
อืม
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วไม่ได้อยู่ไม่ได้แล้ว
โดยองเก่งมาก
อุ้ย
กูก็อยู่ไม่ได้แล้ว
คือกินลูกสนุกเข้าไปเลยอะค่ะมันมีนัยยะไหมคะอะไรแบบนี้เนี่ย
มีมีเขาหิว
มันคือพลูป้าพลูหรือสนุก
ไม่มันอันปะไม่แน่ใจว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เช็ดแค่
เออเออเออท่านเต้นอ่ะ
ดีจริงแบบดีมากเลยค่ะแบบอะไรอ่ะมันคือการลงตัวกันที่แบบว่าลงตัวค่ะ
ไอ้หยา เออมันเท่ไปหมดเลยอ่ะมันโฟล์อ่ะ
ดีมากมันเท่ไปหมดเลยจริงค่ะแบบว้าวเต้นว้าว
มึงเชียร์มวยปะเนี่ย
เต้นเก่งมากค่ะพี่ๆดูแบบลายเต้นน่ะ
เออ
เออโดยเออใจยอนเออเลิศเออไปสิเอออืมเลิศอืมอืมอืมเลิศ
เมาเอวแล้วอะ
ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย
เออเลิศอืมเออ
เฮ้ยแบบตัดต่ออันนี้ก็คือเท่อะ
เฮ้ย
เท่ไหมพี่พี่พลอย
เท่เท่ ตัดต่อดูดิ
โคตรดี
จริง โอ้ยมาร์ค
โอ้ยอันนี้เท่อะ
คือ เอ็ม วี แรกอะค่ะได้เห็นมาร์คตอนที่แบบเด็กมากๆเหมือนที่หนูเปิดให้พี่พลอยดูแต่ตอนนี้แบบ
เออ อันนี้เป็นผู้ใหญ่
เออเป็น เอ็น ซี ที ยู unit ห้าคนที่มาร์คโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ไม่ได้สนแล้วว่ามีกิมมิกอะไรเลยอะดูแบบเต้นดีเพลงดีแล้วก็แบบ
แค่ดูเต้นฟังเพลงก็สนุกแล้ว
เออเออเออแต่กางเกงมันก็จะเป็นแบบทรงทรง
แต่ ใช่
baggy jeans แบบแบบ
โอ้ยเพิ่งรู้เหมือนกันแต่พี่พลอยมีความรู้เลยอะค่ะ
เออ
อ้าว
ทำให้แบบ
อันนี้
มันคือทรงใหญ่ๆหรอ
ชมอันนี้ชมป่ะ
มันเป็นทรงกางเกงยีนที่แบบกองกองหน่อย
ชม ซึ่งซึ่งที่หนูรู้สึกมากๆเลยก็คือเหมือนตอนสามเจ็ดอะค่ะอันนี้คือ unit สามเจ็ดแล้วมันกระโดดมาเป็นเพลงนี้เลยห่างกันระยะเวลาประมาณ หกเจ็ด ปีเลยค่ะพี่บอสมันทำให้แบบเราเห็นเขาในเวอร์ชั่นที่
โตขึ้น
มันโตขึ้นเต้นได้
โตขึ้นโต
ท่อนเยอะมากขึ้น
ท่อนยาว
ท่อนยาวขึ้น
ท่อนยาวขึ้นท่อนร้อง
ตอนนี้ตกใจ
ท่อนยาว
อะไรอย่าง
เลย
ขึ้น
เงี้ยค่ะ
ท่อนยาวขึ้นหมด
แล้วก็แบบมีแบบ solo dance ที่แบบ member แต่ละคนได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเมื่อก่อนเดบิวต์ใหม่ๆเนี่ย
คนลุก
โดยองที่เขาเป็น main vocal เนี่ยเขาก็จะถึงเขาจะร้องเขาก็จะอยู่ข้างๆแต่เหมือนกับพอมาเพลงนี้ค่ะท่อนใครที่ได้ศักยภาพเขาจะมาอยู่ตรงกลาง
อ่า
เลยอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็รู้สึกว่าเออมันมันโตขึ้นมันมันได้ท่อนร้องยาวขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วมาก็โตขึ้นแทยงก็เป็นตัวเองมากๆเลยอะไร
อ่า เออ
เอ็ม วี นี้แจยอนก็ ดูอีกรอบอีกไหมคะ
ดู
อืม
อันเนี้ยเหมือนท่าท่าตอนเปิดอ่ะมัน spoil ใน ไอ จี ด้วยปะ
ไม่ทราบ
เออมันมันมันมีท่าเนี้ย spoil ใน ไอ จี ด้วย
เนี่ย
แล้วแบบทุกคนถามว่าอันเนี้ยคือท่าเปิดเพลงอะไรอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นคนเปิดเพลงเลยนะมาร์กอะ
อืม ใช่มาก็จริงค่ะ
คนเปิดเลย
จากน้อง
ว้าย
แฟนโบมากเลยใจไม่ไหว
พี่เซน
มันคือรูปตอนสามเจ็ดค่ะหนูเพิ่งเห็นพี่
ไหนๆกลับไปดู
มันคือรูปแบบแบบแบบมันคือรูปตอนเดบิวต์ตอนสามเจ็ดตอนเปิดจากวันนี้แหละค่ะนี่นี่นี่ตอนตอน
อ่า
The Seven ว้ายเพิ่งเห็นเมื่อกี้หนูไปทำอะไรอยู่อ่ะนี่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 
พี่เซนถอดเสื้อเอ อ
พี่ น้องเต้นพี่
เต้นไงเต้น
เตลี
เออเต้นล
เตลี
เอีอโตขึ้นเยอะเลยเนาะ
เต้นลีมาจากอะไรคะพี่บอส
ตีเลน
ตีเล่น
เวลาเปิดไฟเลี้ยวอ่ะเอาตีเลนซ้าย
เต้นลีมาจากเต้นชิตพลลีชัยพรกุล
อ่า
แล้วหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งมันมาล้อมาจากคำว่า lovely ค่ะ
เช็ดแล้วไอ้เครื่องหมายติ๊กถูกข้างหลังนั่นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เครื่องหมายที่คือ verify
และอีกอย่างคือที่
อ่า
ที่ที่มันมองได้อีกอย่างหนึ่งคือ
ซื้อได้เลย
T E N อ่านว่า ten ten แปลภาษาไทยเป็นสิบแล้ว E อ่ะ E ลีอะค่ะก็คือมันเป็นมันพอเขียนมาเป็น
ภาษาภาษาเกาหลี
เออใช่มันก็เลยเป็นหนึ่งศูนย์แล้วก็ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งอ๋อ
มีความหมาย
อืม
เออเอาสิ อันนี้ว้าวมากเต้นเก่งมากแทยง
โอ้ย หันมาอีกค่ะ
แทยงดีมากดีมากดีดีเก่งมากเลิศ
ฟันทองปะ
เลิศ
ที่
อุ้ย
หล่อมาก
เขาเท่กันทุก
ฉาก
อ่ะ
คนเลย
มันคืออาคารเดียวกับไอ้นั่นค่ะตอน เอส เอ็ม Rookie ที่เต้นกันที่มีตอนนั้นมีฮันชอนด้วยถ้าจะไม่ผิดอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช่มันคือตอน pre-debut ค่ะอุ้ยถ้าจะไม่ผิดอาคารนี้ใช่แน่
อืม
โอ้
โอ้
อันนี้ feel ว่าแบบว่าเราจะเต้นจนกว่าอาคารบ้านช่องจะสร้างเสร็จแบบ
เหรอเขา
หรอ
เกาหลีเหรอ
หมายถึงความอย่างนั้นเหรอ
feel แบบเติบโตไปหนูวิเคราะห์อยาก
หรอ
อ๋อ
ให้ดูมีสาระบ้าง
แต่เพลงเพลงเท่อะ
โอ้ใจยอนเดือดเกินค่ะหนูว่า
อืม
เฮ้ยท่านี้เท่ว่ะได้เดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ท่านี้พี่บอลก็เต้นได้นะอืมได้ค่ะเดี๋ยวลองเต้นนะ
เนี่ยแต่เขาใส่กางเกงยีนหลุดตูดอะจะเป็น feel นั้นอะ
โอ้
เนี่ยจะใส่
สวยงามมาก
กางเกงในอยู่เหนือกางเกงยีนอะ
แฟชั่นมันเลิศนะคะพี่พลอยแบบมันแบบ
เออมันเลิศมากเลยอะ
มันแอบยูนิเซ็กด้วยนิดนึงป่ะคะพี่
อืม
อืม
พลอยแบบแบบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใจยนดีมากอ่ะ
หล่อมาก
หน้าเด็กเวอร์ๆเลย โอ้ยเขาชอบได้ท่อนกระซิบอะค่ะใจยอนแบบเป็นแบบ main กระซิบ
เป็นกระซิบ
ไม่เท่จังวะ
โอ้ย
นึกว่าดนตรี
เอวบางมาก
โดยองเดี๋ยวนี้แบบ
โอ้โห
เรื่องแบบเกินตาม
โอ้
โอ้ย แต่ในนี้ก็คือมี main แบบ main เต้นอยู่แค่แบบพี่เต้นปะเต้นคนเดียวปะ
มันจะเป็นที่จริงอะค่ะถ้าถ้าเต้นโหดๆใน NCT มันก็จะมีแทยงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีแทยงด้วย
ใช่ซึ่งมาก็ main เต้นได้
อ๋อ
แจยองก็เต้นได้เอ้าโดยองก็เต้นอีกมันก็เต้นได้หมดแล้วค่ะว่าโอ
อ้าว อ๋อ
ความแบ้บความโดยองหน้ามันสวยอ่ะ
อุ้ยเต้นอยู่ตรงกลาง ว้ายเต้นเต้นเก่งมากจริงๆค่ะ
อืม
ใช่เต้นเก่งมากเลยอ่ะ
พี่ๆเต้นแบบเก่ง
เต้น
ทุกคนทุกคน
มาก
ทุกคนเต้น
เต้นเก่งมากเลย
เก่งมาก
เก่ง
โอ
เชี่ยโคตรเท่
้
เนี่ยอันเนี้ยเขาเปลี่ยนอันเนี้ยเท่มากเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้ว่าจริงค่ะอันนี้เท่มาก
มุมนี้เท่เวอร์
มัน flow มากเลยอ่ะหนูรักเขาอะค่ะ เก่งมากเก่งมากเก่งเออ
โอ้
ถ้า
ย
เขาดึงแบบนี้ค่ะดึงกางเกงนะคะโอ้ย
มันดึงกางเกงเออ
ขนลุกขนลุกไม่หยุดขนลุกไม่หยุด
อุ้ย เฮ้ยแต่เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบประทับใจเออดีดีเลยดีมาก
ดีขนาดพี่เป็นผู้ชายพี่ยังขนลุกเลย
เพราะว่า
ก็พี่ชอบพี่ไม่ได้มีได้มุกอะไรพี่ชอบจริงๆไม่เขาแบบหน้าทั้งหน้าทั้งอะไรเขาแบบหน้าเขาหล่อเขาเท่เวลาเขาเต้นมันดูแบบยิ่งเท่ขึ้นไปอีกเดี๋ยวพี่ไปฝึก
อ๋อ นึกว่าจะเล่น
โดนใครตกบ้างไหมพี่บอส
คลิปหน้าฮะ
โดนใครตกบ้างไหมในห้าคน
มันมีอยู่คนหนึ่ง นี่คนนี้ไงคนนี้ไงใครเนี่ย
แจยอ
จะย้อน
น
เออ
จะย้อน
แจฮยอน
ตกหมดไม่สนรุ่นไหนเอออันนี้เขา
ดูเท่ดูหล่อดิ
แจยอนเนี่ยจะเป็น feel แบบ visual
อ๋อวิชว
visual ตะโกนว่า visual เลยเหมือนที่เราดูดีแล้วแบบทุกคนจะเตะตากับเจโน่
ล
เจโน
เจโน่
อื่ ม
ก็จะแบบว่า feel ว่าถ้าดูเนี่ยก็จะเตะตากับแจยอน
อ๋อ
แจยอนน้องน้องผมดำอ่ะ
แปลว่าแจยอนทำท่านี้มั้ง
น้องผมดำ
น้องผมดำคือโด
โดยอง
โดยอง
ยองค่ะ
โดยอง
ใช่
น้องผมดำก็เท่นะ
เท
เอ
่
อ
เท่ทุกคนน่ะ
เป็น main vocal ที่เต้นเลิศมากอันนี้ว่าแจยอนประมาณนั้นค่ะแล้วอันนี้ถามถามพี่บอลนิดนึงได้ไหมคือพี่บอลเนี่ยดูมาร์คในส่วนของ Dream มาแล้วแล้วแบบว่า part ของมาร์คใน U เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มันมันมันก็ดูแบบกลายเป็นแบบผู้ใหญ่เต็มตัว แบบอารมณ์แบบเออเออโตแบบเต็มตัวแล้วอ่ะก็เพราะว่าเราดูมาตั้งแต่แบบตอนที่แบบอัลบั้มแรกเพลงแรกที่แพรเปิดให้ดูตั้งแต่ตอนนั้นเออก็ดูขึ้นมาโตแบบพ่อภูมิใจในตัวลูก
พ่อภูมิใจในตัวลูก
เออ
กลายเป็นลูกแล้ว
เออ
เออพี่เบย์ล่ะคะพี่เบย์
อุ้ยประทับใจมากคือแบบเราเรารู้นะว่าแบบห้าคนนี้คือคนที่เป็นก้นกำเนิดเลยเปิดจักรวาลเนี้ยแล้วแบบจริงๆเราก็เคยคิดว่าเฮ้ยเมื่อไหร่อ่ะเขาจะได้แบบเหมือนกลับมา reunion กันห้าคนนี้โดยเฉพาะอย่างแบบตอนต้นปีมีที่มาเต้นของ SM ใช่ไหมงานตอนปีใหม่แล้วก็มีอันนี้อีกคือแบบขนลุกไม่หยุดเอาจริงแบบจะร้องไห้คือแบบคือแบบมันดีมาก
คือหมายถึงว่ามันมันไม่มีสัญญาณมาก่อนแล้วค่ะมันเป็นแฟนคลับที่เหมือ่นแฟนคลับต้องภาวนาเอาอะค่ะมัน
ใช ภาวนาจริง
ใช่ภาวนาแค่แบบว่าไม่ต้องออกเพลงใหม่ก็ได้แค่แบบ
กลับมาแบบ
กลับมามี stage อะไรอย่างเงี้ยแค่บางทีเขาไม่เฉียดกันด้วยซ้ำนะคะ
ห้าคนน่ะเออ
member เองอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ไม่เฉียดเลย
ต้องลุ้นกันตลอดเลยพอมามีอันนี้มันเหมือนแบบ
แบบเหมือนแบบ
เหมือนรอฝนตอนหน้าแล้ง
ฝนตกในแรงจริง
เอาพี่เบนแล้วค่ะพี่เบน
พี่หรอพี่ชอบโดยองด้วยความแบบพี่ชอบโดยองอยู่แล้ว เออแล้วแล้วพอมาเห็นเขาในลุคเนี้ยมันค่อนข้างแปลกตา
อืมใช่โดยองอ๋อไม่ค่อยทำ mullet ด้วยนานมากกว่าจะทำอืมใช่ใช่
ถูก ปกติคือจะเห็นเขาแบบก็ทรงปกติของเขา
ลุคเนียบปะ ลุคเนียบเนียบหน่อยปะแบบ
เนียบ จะเห็นเขาในเออใช่ในใน
เป็น feel พระเอกอะเป็นพระเอกเออจะเป็น
เออ
feel อย่างนั้น
พระรองพระรองอะไรทำนองนั้น
เออ
แต่โตขึ้นจริงทุกคนดูโตขึ้นจริง ด้วยสไตล์ดนตรีด้วย
เป็น ใช่หนูรู้สึกว่าโตขึ้นด้วยแล้วก็เป็นตัวเองมากขึ้นด้วยอะค่ะจากจากสามเจ็ดมาเป็นเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พี่พลอยเหรอคะ
พี่ชอบพี่เต็นกันละพี่ชอบพี่เต็น เออเห็นพี่เต็นแล้วแบบมันเท่อะเออพี่เต็นมันเท่อะ
ตาถึงมากจริง จริงอยากให้ทั้งคนทั้งโลกได้รู้จัก
อืม
พี่น้องเต้นค่ะ
พี่น้องเต้น
ค่ะคือแบบเขาเรียกอะไรคะได้ใน part ที่ถูกที่ถูกทางมากๆเล่ยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช อืม
แค่เป็นคนไทยนะคะเผื่อหลายๆคนไม่รู้อยากไป support กันเนาะ ฝากขึ้นไอจีให้ด้วย
พี่ต้องเต้น อ่ะ ไอจี
อืมไอจีทับหน้าพี่บอส
ไอจีอะหน้าพี่บอสตรงนี้ได้เลย
ค่ะก็ react จบไปแล้วนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ๆนะคะ react เพลงไหนดูเพลงอะไรหรือว่าแบบ unit ไหนวงอื่นค่ายอื่นก็ได้ที่เราแบบอาจจะไม่รู้จักเนาะทั้งเราทั้งพี่เบนซ์เลยก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ใต้คลิปเออ
ป้ายยาเรามาเลยอืม